วันนี้ผมจะมาแชร์เคสน้องแมวลูคีเมียอีกเคสหนึ่งนะครับ ป่วยเคสที่ 15 นะครับ ก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยมีการส่งข้อมูลเข้ามาค่อนข้างที่จะมีความครบถ้วนระดับหนึ่งนะครับ ผมก็จึงนำมาแชร์ต่อได้นะครับสำหรับน้องแมวเคสนี้เนี่ยมีปัญหานะครับในเรื่องของอาการที่สิ้นหวังเลยนะครับ ก็คือค่าเม็ดเลือดแดงนะครับ ตกต่ำลงมาเหลือ 13% นะครับ แล้วก็มีอาการอ้วก เริ่มไม่กินอาหารนะครับ ผ่านมา 1 เดือนนะครับ มีการสั่งมะโฮเพิ่ม และแจ้งว่าค่าเลือดเนี่ยฟื้นกลับมาเป็นปกติแล้ว และขึ้นสูงด้วยนะครับ จนผมก็มีความ ทึ่งนะครับสำหรับเคสนี้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เคสเริ่มวันที่ 26 มกราคม สนใจมะโฮค่ะ แมวป่วยเป็นลูคีเมีย ตอนนี้ค่าเลือดอยู่ที่ 13.9% หมอแนะนำให้ถ่ายเลือด ให้ใช้มะโฮแบบ 1 กล่อง 2,500 บาทครับ รีบให้น้องทานก่อน เพราะถ้าถ่ายเลือดไปแล้วก็จะดีขึ้นแค่ชั่วคราว ไม่ได้ให้ดีขึ้นจริงๆแบบถาวรครับ เหมือนเสียเงินฟรี ผมอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันมีหนทาง แน่นอนนะครับ ที่จะไม่ต้องมีการถ่ายเลือดนะครับ แต่ว่าข้อดีของการรับการถ่ายเลือดสำหรับโรคลูคีเมียโดยเฉพาะเนี่ยก็คือมันจะตอบสนองค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ อาจจะดีนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเขาจะกลับมามีปัญหาเดิมอีกนะครับ ก็คือค่าเลือดเนี่ยตกนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มี budget แบบว่าเป็นแสนๆหลายๆแสนเนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันไม่โอเคนะครับ แต่ว่าแนวทางของผมเนี่ยก็คือการที่ให้น้องแมวเนี่ยฟื้นค่าเลือดด้วยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องรับการถ่ายเลือดนะครับ แล้วก็จะไม่มีปัญหา เดิมๆนะครับ กลับมาอีกเลยนะครับ เพราะว่าร่างกายของน้องแมวเองก็ แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะแบบว่า 100% นะครับ ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ โอกาสเนี่ยผมตีไปสักประมาณ 50% ประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องแมวแต่ละเคสเนี่ยมีความหนักเบาแค่ไหนด้วยนะครับ แต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าแบบไหนมันจะ ดีกว่ากันนะครับ การปรึกษาตัวแทนมะโฮก็จะช่วยให้โอกาสรอดตายมีสูงขึ้นครับ วงเล็บว่าต้องเป็นตัวแทนที่มีประสบการณ์ด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะปรึกษาผมไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็มีประสบการณ์เยอะทำเคสมาเยอะนะครับ ก็น่าจะโชคดีระดับหนึ่งเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้อวยตัวเองเลยนะครับ น้ำหนักตอนนี้ 4.2 โลค่ะ 1 กล่องอย่างน้อยจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงครับ แล้วค่อยสั่งโปรโมชั่น 2 กล่องหรือ 3 กล่องก็ได้ครับ เพราะน้องแมวต้องใช้อยู่แล้ว ก็น่าจะคุ้มค่ากว่า ทานจนกว่าจะตรวจไม่พบเชื้อ หรือหายได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้หายขาด เพราะว่าถ้าภูมิคุ้มกันตกเนี่ย น้องแมวก็มีโอกาสที่จะโรคกำเริบได้นะครับ อันนี้ต้อง ระมัดระวังด้วยสำหรับโรคนี้ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ ของผมก็ได้นะครับ อย่างเคร่งครัดเลยนะครับ แล้วก็วันที่ 2 มีนาคมนะครับ ประมาณ 1 เดือนนิดๆนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มีการสั่งมะโฮเพิ่มนะครับ แล้วก็แจ้งว่าน้องแมวเนี่ยค่าเลือดฟื้นกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นสูงด้วยนะครับสำหรับระยะเวลาเพียงแค่ 1 เดือนเองนะครับ ผมก็ ทึ่งอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเคสนี้ ตอนนี้น้องค่าเลือดปกติแล้วค่ะ ดีใจด้วยนะครับ จาก 13.9 เป็น 29.8% ทำไมเพิ่มมาเยอะจัง นั่นแหละแบบตกใจ แล้วก็ส่งหลักฐานมาให้ผมดูนะครับ การตรวจสุขภาพในแต่ละรอบกับคุณหมอนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ค่าเลือดรอบแรก 13.9% รอบ 2 หาหมอ เปอร์เซ็นต์เลือดลดลงเหลือ 11% รอยปากกาคุณหมอเขียนให้ดูความแตกต่างค่ะ อันนี้ตอนป่วยน้องหายใจเร็ว ค่าเลือดต่ำ แล้วก็อ้วกค่ะ และตอนนี้เริ่มกินอาหารเองได้ไม่ต้องป้อน สำหรับเคสนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีการระบุระยะเวลานะครับในแต่ละช่วงที่มันชัดเจนเหมือนกับเคสอื่นๆนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องแมวก็สามารถรอดมาได้นะครับ แล้วก็มีผลตรวจสุขภาพที่ จากคุณหมอนะครับในแต่ละครั้งที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าโดยปกติแล้วก็น่าจะมีการตรวจอาทิตย์ละครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ follow up จริงๆ แค่นี้นะครับของผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ถือว่าทำได้ประสบความสำเร็จนะครับ มีแค่รีวิวนะครับประมาณนี้ <laughs> ตอนที่ป่วยนอนท่านี้ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้กลับมานอนท่านี้ได้แบบสบายๆ สุดยอดมากเลยครับ ก็เป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆนะครับ ในทางการแพทย์เนี่ยถือเป็นเรื่องที่สิ้นหวังนะครับ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกหดหู่นะครับ แต่ว่า เราก็สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ ถ้าแมวเพื่อนๆนะครับป่วยด้วยโรคลูคีเมีย แล้วก็อยากจะปรึกษาหรือว่าติดต่อผมนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 094-612-2800 นะครับ หรือว่าไลน์เบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเป็นโปรไฟล์นะ ตอนนี้ก็คือเป็นเสื้อสีน้ำเงินอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ